สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทักทายนะครับ วันนี้บ่าวกึ้นจะพา มาเที่ยวงานพระธาตุพนมนะครับนมัสการองค์พระธาตุพนมก่อนอื่นเรามา เลาะ ข้างทางก่อนนะครับ บรรยากาศข้างทางดูรถนะครับขาเข้าขาออกวันนี้วันอาทิตย์ที่เก้านะครับที่เก้าเดือนสองนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับ มาดูวันนี้เป็นวันอาทิตย์คนเข้ามาเที่ยวงานธาตุทั้งขาเข้าขาออกรถติดมากเลยนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปในงานนะครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศรถก่อนนะครับ รถสองข้างทางติด กันยาวเลยนะครับ วันนี้คึกคักนะครับธาตุพนมของเรานะครับ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับ ก่อนเราจะเข้าไปในงานเรามาชมบรรยากาศรถก่อนนะครับรถ ทั้งขาเข้าขาออกนะครับ วันอาทิตย์เข้ามาเมื่อวานนี้วันเสาร์นะครับผมเอาบรรยากาศมาฝากนะครับผม บรรยากาศ รถนะครับ แล้วเราจะเข้าไปในงานนะครับผม ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เข้าไปในงานก่อน ก่อนจะเข้างานนะครับเนี่ยข้างหน้า หน้างานจะมีมันเผาเป็นไฮไลท์ของ ธาตุพนมนะครับ งานนมัสการองค์พระธาตุพนมต้องมีมันเผาติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ถ้าใครมาแล้วไม่มีมันเผากลับบ้านจะถือว่าไม่ได้มาเที่ยวงานธาตุนะครับผมเข้ามาก็ เป็น ละโซนร้านอาหารเครื่องใช้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ผู้คนมากมายเลยครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ มีทั้งเข้าใหม่แล้วก็ออกออกออกกลับบ้านไปนะครับนี่ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อาหารการกินเยอะแยะเลยครับ ทางร้านดังๆของ ต่อต่อก็มาเยอะแยะเลยนะครับ ชมบรรยากาศอาหารการกิน ขนมนมเนยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ร้านค้าส่วนมากจะเป็นพวก อาหารนะครับ อาหารเครื่องดื่มแล้วก็ เครื่องดื่มมันพวกน้ำนะครับ พวกน้ำพวกขนม เกาลัดนะครับ เกาลัดก็มีนะครับ เป็นถ้วยโถโอชามก็มีนะครับ เป็น งาน ปีละครั้งนะครับ เป็นงานประจำปี ของนครพนมนะครับ นี่เกาลัดนะคั่วสดๆเลยนี่เป็นทุเรียนนะครับสวนทุเรียนเลยนะครับ มายกมาเลยนะครับ ทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ พาชมงานนะครับ วันนี้พาชมงานก่อนเราจะไป ที่องค์พระธาตุพนมนะครับ เราเลาะหน้างานก่อนนะครับ มีอาหารการกินเยอะแยะเลยนะครับ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ตอนนี้เป็นกลางวันอยู่นะครับ ถ้ากลางคืนคนจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่มีทั้งมาใหม่และก็ออกไปนะครับ มีพี่น้องฝั่ง เพื่อนบ้านสปปลาวด้วยนะครับ งานพระธาตุพนมเปรียบเสมือนเป็นเป็นงานของสองพี่น้องไทยลาวเรานะครับ เป็น บ้านพี่เมืองน้องนะครับ ตำนานพระธาตุพนมก็ พระ หลวงโพนสมิทก็มาบูรณะนะครับ ปฏิสังขรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับผม ระดม พี่น้องชาว ลาวมาช่วยนะครับ มาบูรณะให้สวยงามนะครับ จะจัดงานครั้งไหนก็ต้องมีพี่น้องเปิดเปิดด่านนะครับ เปิดด่านให้ท่องเที่ยวนะครับ ทั้งไทยและลาวข้ามไปข้ามมานะครับ ท่องเที่ยว ออยู่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านของเราประเทศลาวประเทศไทยเหมือนพี่น้อง เป็นสายสัมพันธ์ของสองพี่น้องสองฝั่งของ ธาตุพนมนครพนมนะครับ งานธาตุนี่เปรียบเสมือนว่าเป็นงานของ พี่น้องฝั่งทางโน้นด้วยนะครับนี่เข้ามาเที่ยวงานมา เปิดให้ให้คนทั้งพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวเข้ามาเที่ยวด้วยกันนะครับผมนี่ดูงานก่อนนะครับ พาเที่ยวชมงานก่อนนะครับ ก่อนเราจะไปเข้าไปที่ ในพระธาตุพนมนะครับนี่เราชมรอบๆงานมีของกินของใช้มากมายเลยนะครับ ดูแล้ว มีเยอะแยะเลยนะครับ ผมแนมจนจักสิกินยังดีพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้ว เยอะแยะนะครับนี่พาเพื่อนๆชม บรรยากาศเที่ยวงานคนก็เยอะนะครับ ไม่ เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินนะครับ ถูๆกันไป ไหลๆไปเลยนะครับ คนเยอะนี่ดูขนมดูอะไร เยอะแยะมากมายนะครับร้านค้านี่คึกคักนะครับ เศรษฐกิจดีมากๆเลยวันนี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี่ ขอให้เป็นอย่างนี้ไปงานยังมีถึงวันที่สิบสามนะครับสิบสามกุมภาพันธ์นะครับเก้าวันเก้าคืนนะครับนี่เราเข้ามาในองค์พระธาตุพนมนะครับ นี่ผู้คนมากมายเลยเข้ามาก็จะนี่จุดให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องพี่น้องไม่ต้องพกมานะครับ เข้ามาแล้วเราไปบูชาได้ตามแรงศรัทธานะครับกำลังศรัทธานะครับ หน้าองค์พระธาตุพนมนะครับนี่จุดพระหอแก้วจุดตั้ง ตรงหน้าพระธาตุพนมจะเป็นจุดหอแก้วตรง ไว้ ประดิษฐานของ อุปคุตนะครับที่เราบูชามานะที่เราแห่ขึ้นมาจากสะดือแม่น้ำโขงนะครับเข้ามานี่จะมีที่ เสียหัวนะครับเสียหัวเสียเสียค่าหัวปัวโตเนาะบ้านพ่อเบื่อเนาะ ที่ทำบุญนะครับที่ ที่เสียค่าหัวปัวตัวนะบ้านผมเรียกนะครับนี่เข้ามาแล้วเราจะเข้าไปในองค์พระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมเปิดให้เวียนเทียนนะครับให้เวียนเทียนและก็ทำบุญนะครับทำบุญทำกองบุญ นะครับ เพิ่นจะมีพระ ในบริเวณวัด ตรง องค์พระธาตุพนมจะมีพระพระมาให้พรนะครับถวายผ้าถวายกองบุญนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับทุกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านนะครับทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวก็จะเข้ามาเวียนเทียนนะครับสามรอบนะครับรอบองค์พระธาตุพนมนะครับ นี่ผู้คนมากมายเลยนะครับตลอดเก้าวันเก้าคืนนี่เปิดให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้อง ทุกทุกท่านทั่วสารทิศนะครับทั้งพี่น้องเพื่อนบ้านเราเข้ามาเวียนเทียนทำบุญนะครับทำกองบุญนะครับถวายผ้านี่จะมีต้นกันนะครับเป็นเป็นใบเงินพี่น้องฝั่งทางโน้นเงินกีบและเงินไทยธนบัตรไทยเราธนบัตรลาวนะครับ ถือหมอนกับผ้าไตรนะครับ รอบองค์พระธาตุพนม แล้วก็เข้ามาที่เต็นท์ตรงนี้นะครับจะมีพระพระนำ ถวายทานถวายกองบุญนะครับผม เงินต้นกันตัวนี้เราจะไปบูชาเอาที่จะมีกองบุญอยู่นะครับเพิ่นให้บูชานะครับทางวัดเพิ่นให้บูชากองบุญนะครับ เพื่อนๆก็ได้มาเวียนเทียนนะครับรอบองค์พระธาตุพนมนะครับเอากองบุญนำมาเป็นหมู่เป็นคณะก็ได้นะครับรวมกันและจะมี วง วงมโหรีนะครับนำเป็นวง วงลางนะพารอบ องค์พระธาตุพนมนะครับทั้งด้านนอกและ ด้านนอกและด้านในขององค์พระธาตุพนมนะครับรอบได้ถ้าข้างในเต็มคนเยอะก็ รอบนอกได้นะครับรอบนอกได้นะครับ นี่มีสองชั้นนะครับเข้าไป องค์พระธาตุพนมนะครับพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับผู้คนเยอะแยะมากมายเป็นครั้งหนึ่งนะครับปีละครั้งนะครับงานยิ่งใหญ่ เรียกว่าเป็นงานระดับประเทศก็ได้นะครับงานนมัสการพระธาตุพนม อ่านี่เข้ามา อ่ารอบนอกนี้ก็จะมีให้ตักบาตรนะตักบาตรอ่า ตักบาตรต่ออายุนะครับนี่โชค ต่ออายุนะครับนี่บาตรสวรรค์เนาะบาตรผมเอิ้น ทำบุญบาตรตักบาตรสวรรค์เนาะครับนี่ ตั้งไว้เนาะเพิ่นก็มีให้บูชาเหรียญมาหยอดนี่รอบๆบริเวณนะครับนี่ด้านนอกนะครับนี่เป็นด้านข้างขององค์พระธาตุพนมนะครับนี่พาเพื่อนๆมาชมทุกด้านเลยสองด้านจะมีให้ตักบาตรต่ออายุนะครับ ตักบาตรต่ออายุบาตรสวรรค์นะครับนี่มาตรงนี้จะเป็นโซนนี่ให้บูชา ผ้าห่มพระธาตุพนมนะครับเป็นบูชาผ้าห่มพระธาตุพนมนะครับตามกำลังศรัทธาและเราจะ เขียนชื่อ ครอบครัวนะครับที่อยู่ก็ได้ครอบครัวตัวเราก็ได้นะครับลงไปตรงนี้และพอเต็มผ้านะครับ จะมีคณะนำ ไป รอบพระธาตุพนมสามรอบนะครับรอบพระธาตุพนมสามรอบแล้วก็จะเข้าไปห่มพระธาตุพนมนะครับ นี่เป็นกองบุญนะครับนี่มีต้นต้นเงินนะครับต้นเงิน ต้นกระปะผึกต้นเงินเนาะครับนี่ไว้ให้ทุกทนบูชาแล้วก็จะถือไปรอบพระธาตุพนมแล้วก็ไปถวายมีพระนำถวายผ้านะครับถวายต้นกันนี่เป็นผ้านะครับ ผ้าสำหรับทางวัดได้เตรียม ไว้ให้ พี่น้องทุกๆท่านนะได้บูชา บูชา ผ้านะครับนี่มาแล้วจะมีจุดให้ ให้ บูชาบูชา ของที่ระลึกนะครับโอ้ของ ของบูชานะครับของสิริมงคลนะครับมีน้ำ น้ำมนต์พระธาตุพนมมีเหรียญนะครับมีเหรียญมีพระธาตุพนมนะครับให้เพื่อนๆได้บูชาไปเก็บไว้ไปไว้ที่รถนะครับไป พรมน้ำมนต์ไป เหรียญมีทุกชนิดนะครับเหรียญของพระธาตุพนมนะครับทางวัด ได้จัดขึ้นมาเองนะครับไม่มี ไม่มีบวกมีอะไรนะครับเนี่ยเราให้ตามกำลังศรัทธานะครับเหรียญก็จะมีราคาติดไว้นะครับนี่ด้านหน้าองค์พระธาตุพนมคนยังเยอะอยู่นะครับนี่ บ่าวกึ้นก็เดิน พาเพื่อนๆเลาะมา จะถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนี่เป็น พระอุปคุตนะครับตรงนี้เพิ่นเพิ่น อัญเชิญขึ้นมา ประดิษฐานไว้หน้าหอพระแก้วนะครับหน้าองค์พระธาตุพนมนะไว้ปกปักรักษา ตลอดเก้าวันเก้าคืนนะครับ เวลาจนแปดค่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่นก็จะเอาลงนะครับ มีพิธีแห่ลงอยู่แต่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าแห่อัญเชิญขึ้นมานะครับ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับให้ชมบรรยากาศนะเป็นวิดีโอยาวหน่อยนะครับยาวไปนิดนึงนะครับ ยาวไปให้เพื่อนๆได้ชมจุใจเลยแล้ววันที่สิบห้าค่ำนะครับประมาณวันที่สิบสอง สิบสองเราก็จะ ไป ดูวิธีการ เวียนเทียนนะเวียนเทียนใหญ่เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะครับตรงกับวันสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับผมเป็นวัน ที่แปดของงานนะครับงานจะ สิ้นสุดวันที่สิบสามค่ำหนึ่งนะครับ เดือนสาม แรม หนึ่งค่ำนะครับงานพระธาตุพนมก็จะ จบลงนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับนี่หน้าหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับนี่ผู้คนยัง เต็มอยู่นะครับ อ่านี่ไปช่วงช่วงกลางวันนะครับนี่ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอ่าบ่าวกึ้นก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ดูบรรยากาศงานพระธาตุพนม